แหย่ไข่มดแดง เป็นตาได้บ่น้อบัดนี้
โอ้ยจัก
<laughs>
มันสิมีบ่ล่ะ กูทางเบิ่งก็คือจังมีอยู่
เออ
มันสิได้บ่
มันมีสามห้างอยู่ได้ยายเขียว
จักหามันล่ะ
มันอยู่ฝั่งฝุ่นข่อยเห็นอยู่ข้างหัน
แต่ทางเดียวมันสิได้บ่นี่
อืม
อ้า
มันคือเอียงแท้เลย
มันสิเหี่ยเสร็จแล้วกูว่า
เอาคือตกปุกปิกปุกปิกบัด มันตกลงได้นี่ มันบ่เขาเอาลองมึง เอียง
จะได้แบบได้กินบ่ละหน่อย เขาบ่หน่อย
เออเขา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 อยู่เขาอยู่ ตกลงพื้นพร้อม
อืมเอามา ก็ได้ตกก็บ่เอา โอ้โอ้
โอ้มาตกตกหลายกว่า
มันสิตกหลายกว่าบ่
<laughs> อ่ะอ่ะลงอยู่ลงอยู่ลงอันนั้นอยู่
เนี่ยไข่มดแดงไปแกงหน่อไม้ น่ะ
อ่าลงอยู่ลงอยู่
แม่นบ่
เออตกพื้นพร้อม
โอ้ คุณบ่ทันได้แย่ไข่มดแดงปีนี่
มันเลยว่าได้
บ่ทันได้ถนัดอยู่
<laughs> ว่าได้หูจักมุมอยู่ อ่าอ่าอ่าลงอยู่ลงอยู่
แต่ว่าไม่เฮ็ดใส่
ลงพื้นบักหลายหนึ่งบัด <laughs>
เอาไว้ซะม่วนหนึ่ง
เออโอ้ได้อยู่พุ่นน่ะได้บักหลายหนึงแล้วน่ะน่ะ
ใจอยู่ตัว
โอ้ ได้ได้ได้เออ อันนี้บ่ได้
บ่มีบ่หน่อย
หน่อยๆ เพราะปากกาไข่หน่อยๆเออมีอยู่มีอยู่ เออมีอยู่ไอ้แก้วทางเข้าไป เออได้อยู่ตลอดน่ะ
ได้ห้างหนึ่ง
ฝุ่นฟังฝุ่น
ฮะ
แหย่ไข่มดแดง
เอาเที่ยนี่บ่หน่อย
แต่โตมันว่านี่ว่ามีแต่โตมัน บ่มีบ่มีไข่บ่มีไข่
เมื่อเราบ่ทั้ง